สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ พบกับ Krulooktao ในรายวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์กันค่ะ แบบฝึกหัด 6.4 ความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร 1. เติมตัวเลขแสดงจำนวน มาทำข้อที่ 1 นะคะ มีไข่ไก่ 4 ถาด ถาดละ 6 ฟอง มีไข่ไก่ทั้งหมด 24 ฟอง เขียนในรูปการคูณได้เป็น 4 คูณ 6 เท่ากับ 24 นะคะ และเมื่อนำมาเขียนในรูปของการหารนะคะ เราก็เอาผลคูณเป็นตัวตั้ง ก็คือ 24 หารด้วยจำนวนใดจำนวนหนึ่ง อันนี้หารด้วย 6 นะคะ ดังนั้นผลหารที่ได้ก็จะมีค่าเท่ากับ 4 ค่ะ หรือ 24 หารด้วย 4 ก็จะมีค่าเท่ากับ 6 ค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ มีขนมอยู่ 5 กล่อง กล่องละ 9 ชิ้น มีขนมอยู่ทั้งหมด 45 ชิ้น เขียนในรูปของการคูณได้เป็น 5 คูณ 9 เท่ากับ 45 นะคะ และเมื่อนำมาเขียนในรูปของการหารนะคะ เราก็เอาผลคูณเป็นตัวตั้ง ก็คือ 45 หารด้วยจำนวนใดจำนวนหนึ่ง อันนี้หารด้วย 5 นะคะ ดังนั้นผลหารที่ได้ก็จะมีค่าเท่ากับ 9 ค่ะ หรือเอาผลคูณเป็นตัวตั้งเหมือนเดิมนะคะ ก็คือ 45 หารด้วย 9 ผลหารที่ได้ก็จะมีค่าเท่ากับ 5 ค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ มีกระดาษทิชชู่ 8 ห่อ ห่อละ 3 ม้วน มีกระดาษทิชชู่อยู่เท่าไหร่นะคะ เราก็เอา 8 คูณ 3 ก็จะเท่ากับ 24 ค่ะ จากนั้นเรามาเขียนในรูปของการหารนะคะ เราก็เอาผลคูณเป็นตัวตั้งก็คือ 24 นะคะ หารด้วยจำนวนใดจำนวนหนึ่ง ก็คือ 8 นะคะ ก็จะเท่ากับ 3 ค่ะ หรือเราเอาผลคูณเป็นตัวตั้งเหมือนเดิมนะคะ ก็คือ 24 หารด้วย 3 นะคะ ก็จะเท่ากับ 8 ค่ะ ต่อมาข้อ 2 เติมตัวเลขแสดงจำนวน มาทำข้อที่ 1 นะคะ 7 คูณ 2 เท่ากับ 14 นำมาเขียนในรูปของการหารนะคะ เราก็เอาผลคูณเป็นตัวตั้งก็คือ 14 หารด้วยจำนวนใดจำนวนหนึ่ง ก็คือ 7 นะคะ ก็จะได้ผลหารเท่ากับ 2 ค่ะ หรือเอาผลคูณเป็นตัวตั้งเหมือนเดิมนะคะ ก็คือ 14 หารด้วย 2 ก็จะเท่ากับ 7 ค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ 3 คูณ 9 เท่ากับ 27 นำมาเขียนในรูปของการหารนะคะ เราก็เอาผลคูณเป็นตัวตั้งค่ะ ก็คือ 27 นะคะ หารด้วยจำนวนใดจำนวนหนึ่ง อันนี้หารด้วย 3 นะคะ ก็จะเท่ากับ 9 ค่ะ หรือเอาผลคูณเป็นตัวตั้งเหมือนเดิมนะคะ ก็คือ 27 หารด้วย 9 ก็จะเท่ากับ 3 ค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ 5 คูณ 6 เท่ากับ 30 นำมาเขียนในรูปของการหารนะคะ เราก็เอาผลคูณเป็นตัวตั้งค่ะ ก็คือ 30 หารด้วยอะไรแล้วเท่ากับ 5 นะคะ ผลหารคือ 5 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเป็น 6 ค่ะ เพราะ 6 คูณ 5 เท่ากับ 30 นะคะ และเราก็เอาผลคูณเป็นตัวตั้งเหมือนเดิมนะคะ ก็คือ 30 หารจำนวนใดแล้วเท่ากับ 6 นะคะ ผลหารเป็น 6 เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะก็จะเท่ากับ 5 5 คูณ 6 ก็เท่ากับ 30 ค่ะ ต่อมาข้อที่ 4 นะคะ 7 คูณ 7 เท่ากับเท่าไร ดูสูตรคูณแม่ 7 นะคะ 7 คูณ 7 เท่ากับ 49 นะคะนำมาเขียนในรูปการหารนะคะ เราก็เอาผลคูณเป็นตัวตั้งก็คือ 49 นะคะ หารจำนวนใดแล้วเท่ากับ 7 ก็คือ 7 นะคะ และเราก็เอาผลคูณเป็นตัวตั้งเหมือนเดิมนะคะ ก็คือ 49 หารด้วย 7 ก็จะเท่ากับ 7 ค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ 4 คูณ 3 เท่ากับเท่าไร ดูสูตรคูณแม่ 4 นะคะ 4 คูณ 3 ก็จะเท่ากับ 12 ค่ะนำมาเขียนในรูปของการหารนะคะ เราก็เอาผลคูณเป็นตัวตั้งค่ะ ก็คือ 12 นะคะ หารด้วยจำนวนใดนะคะ แล้วเท่ากับ 3 ก็จะได้ 4 นะคะ เพราะว่า 4 คูณ 3 เท่ากับ 12 ค่ะ และเอาผลคูณเป็นตัวตั้งเหมือนเดิมนะคะ ก็คือ 12 หารด้วยจำนวนใดแล้วเท่ากับ 4 ก็จะได้ 3 นะคะ เพราะว่า 3 คูณ 4 เท่ากับ 12 ค่ะ ข้อที่ 6 นะคะ 9 คูณ 6 เท่ากับเท่าไร ดูสูตรคูณแม่ 9 นะคะ 9 คูณ 6 เท่ากับ 54 นำมาเขียนในรูปการหารนะคะ เราก็เอาผลคูณเป็นตัวตั้งก็คือ 54 หารด้วยจำนวนใดแล้วเท่ากับ 6 นะคะ ก็จะเป็น 9 นะคะ เพราะว่า 9 คูณ 6 เท่ากับ 54 ค่ะ และเราก็เอาผลคูณเป็นตัวตั้งเหมือนเดิมนะคะ ก็คือ 54 หารด้วย 6 ก็จะเท่ากับ 9 ค่ะ